Hi, I'm Nicholas, the founder of instaroid. Instaroid is a social media printer that you can use for events and venues. Today, I'm going to show you how to use instaroid and how it can benefit your business.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ instaroid กัน instaroid คืออะไร instaroid ไม่ใช่ photo booth ค่ะ แต่ instaroid คือ social media printer ซึ่งการทำงานของ instaroid นั้นง่ายและก็สนุกมากเลยค่ะ คุณแค่โพสต์รูปผ่านทาง Instagram ใช้แฮชแท็กหรือโพสต์รูปผ่านทาง Facebook Twitter และก็ Line ไม่ว่าเครื่องจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถพิมพ์รูปได้เองอัตโนมัติ แค่คุณโพสต์รูปผ่านทางมือถือคุณ ไม่ต้องมีstaff ให้มันยุ่งยาก ไม่ต้องไปยืนรอคิวอยู่หน้าตู้ instaroid เหมาะกับอะไร instaroid เหมาะกับงานแต่งงาน ปาร์ตี้ โรดโชว์ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ instaroid ยังสามารถทำ live gallery แล้วก็ Lucky Draw สามารถสร้างความสนุกสนานให้ผู้ร่วมงานได้ด้วยค่ะ ในการสนุกสนานนั้นเราสามารถทำ KPI Report เก็บข้อมูลได้จาก IG Account แล้วก็ Email Account ได้ด้วยค่ะ instaroid นอกจากทำเป็นเฟรม เป็นสติกเกอร์ เรายังสามารถทำเป็น magnet ได้ด้วยค่ะ instaroid ไม่มีstaff ให้ยุ่งยากค่ะ คุณสามารถ self-service ด้วยตัวคุณเองได้ค่ะ นอกจากนี้ instaroid ยังสามารถทำเป็นแบบคูปองได้ด้วยค่ะ หากสนใจ instaroid สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
We hope to work with you on your next project. For more information and to contact us, click on the link below.